ทุกคนนี่คือเมนูข้าวหน้าบางแสนนะครับใครไปบางแสนลองแวะทานดูนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำรู้จักกับร้านที่ขายเมนูนี้กันครับผมร้านนี้มีชื่อว่าณชลเป็นร้านเปิดใหม่นะครับตั้งอยู่บนเส้นถนนข้าวหลามฝั่งที่จะไปบายพาสนะครับด้านในของร้านเขาก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะครับทุกคนซึ่งตรงกลางบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยเราสามารถเดินขึ้นไปให้อาหารตรงกลางบ่อได้เลยนะครับไม่ว่าจะนั่งหรือยืนให้อาหารปลามุมนี้ยังไงก็ถ่ายรูปออกมาสวยนะครับแล้วนอกจากเมนูข้าวหน้าบางแสนแล้วร้านนี้เขาก็ยังมีเมนูอื่นๆที่ทำออกมาได้น่ากินมากๆเลยครับยกตัวอย่างเมนูนี้นะครับเมนูนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวครับซึ่งเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับกาน้ำซุปเพื่อให้เรามาเทน้ำซุปลงบนก๋วยเตี๋ยวเองนะครับใครชอบน้ำซุปมากน้อยแค่ไหนก็จัดไปเลยครับตามด้วยผัดไทยกุ้งแม่น้ำพ่นไฟนะครับทุกคนเห็นสีขาวๆบนท้องกุ้งไหมครับผมนั่นคือชีสนะครับซึ่งเขาจะมาเผากุ้งโชว์ให้เราเห็นตรงหน้าเลยนะครับและเมนูกุ้งที่น่ากินอีกเมนูหนึ่งก็คือข้าวกุ้งกระเทียมไข่นุ่มเมนูนี้เขาจะให้กุ้งแม่น้ำมาตัวโตมากไข่นุ่มนี่ก็จะมีความเป็นเยิ้มๆออกไปทางสไตล์ออมเล็ตนะครับต่อไปคือเมนูเกี๊ยวกรอบต้มยำยกทะเลนะครับดูเขาให้เครื่องมาดีเยอะมากแล้วที่ร้านเขาใช้มะนาวแท้ทุกชามเลยนะครับทุกคนมาต่อกันด้วยข้าวหน้าปลาอินทรีน้ำพริกไข่ปูนะครับปลาอินทรีเขาให้มาชิ้นใหญ่มากชิ้นเท่าฝ่ามือแล้วก็ชิ้นหนาด้วยนะครับทุกคนส่วนน้ำพริกไข่ปูนี่ก็ไข่ปูเน้นๆเลยนะครับต่อกันด้วยข้าวต้มกุ้งจิ๋วที่ตัวไม่จิ๋วนะครับทุกคนที่นี่เขาใช้กุ้งทะเลที่แกะเปลือกแล้วนะครับผมแล้วก็ on top ด้วยไข่ออนเซนนะครับเป็นเมนูอาหารเช้าที่น่าทานมากเมนูต่อไปข้าวผัดน้ำพริกกะปิทรงเครื่องร้านนี้เขาจัดจานแต่ละเมนูสวยเนาะเห็นเมนูนี้แล้วคิดถึงคุณยายเลยอะนอกจากข้าวและก๋วยเตี๋ยวแล้วที่นี่ก็ยังมีขนมจีนน้ำยาปูด้วยแล้วดูน้ำยาปูดิเขาให้เนื้อปูมาเป็นก้อนๆเลยอะทุกคนเมนูต่อไปข้าวต้มกระดูกหมูเห็ดหอมดูดิเขาให้เครื่องเยอะอีกแล้วอะถือว่าเป็นเมนูอาหารเช้าอีกเมนูหนึ่งที่น่ากินมากๆครับต่อไปคือเมนูยำสตรอเบอรี่ทุกคนลองดูนะอันนี้คือสตรอเบอรี่สดนะไม่ใช่สตรอเบอรี่แช่แข็งนะเพราะผมเคยซื้อสตรอเบอรี่แช่แข็งมาสตรอเบอรี่แช่แข็งเวลามันละลายแล้วอะผิวมันจะช้ำแล้วผิวมันจะเหี่ยวมันไม่สดน่ากินแบบเนี้ยทุกคนส่วนเมนูนี้คือเมนูยำมะยงชิดนะครับเป็นเมนูที่จะมีขายตามฤดูของมะยงชิดเท่านั้นนะครับทุกคนใครที่อยากกินเมนูนี้ต้องรีบไปนะครับเพราะตอนนี้ยังมีขายอยู่นะครับมาที่ของหวานกันบ้างเมนูนี้คือผมชอบมากชอบแบบกอไก่ล้านตัวแล้วนี่ก็คือเมนูไอศครีมข้าวหลามนะครับผมซึ่งอร่อยมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับไปถึงบางแสนแล้วไม่ควรพลาดข้าวหลามหนองมนนะครับแล้วเมนูนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเนื้อข้าวหลามข้างในจะเป็นข้าวเหนียวดำนะครับทุกคนกินคู่กับไอศครีมคือเข้ากันมากๆอย่างไม่น่าเชื่อต่อไปก็คือขนมหวานที่มีชื่อว่าเสน่ห์ชนนะครับเป็นไอศครีมรสกะทิอบควันเทียนและท็อปปิ้งด้วยเครื่องเคียงแบบไทยๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่พนักงานที่ร้านเขาแนะนำเลยนะครับเมนูนี้นอกจากนี้เขาก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดของร้านกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับร้านนี้มีชื่อว่าณชลนะครับตั้งอยู่บนเส้นถนนข้าวหลามฝั่งที่มุ่งหน้าไปทางบายพาสนะครับอยู่ไม่ไกลจากบางแสนนะครับแล้วร้านเขาก็เปิดทุกวันด้วยครับทุกคนจันทร์ถึงศุกร์เขาจะเปิด8โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิด7โมงครึ่งจนถึง6โมงเย็นครับผมเครื่องดื่มนี่จะเริ่มต้นอยู่ที่29นะครับส่วนอาหารจะเริ่มต้นอยู่ที่59ครับใครไปบางแสนก็ลองแวะทานดูนะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผมไปเที่ยวที่ไหนมาอีกเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีกนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย